สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่ได้ไปตกปลานะครับ แต่ผมก็ออกมาทำอะไรเกี่ยวกับมาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับปลานะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาตกปลาไหลในรูนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ตกนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ดงเบ็ดแล้วก็จะเกี่ยวเหยื่อด้วยเนื้อหมูนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นดงเบ็ดเบอร์10นะครับสายลีด80 ปอนด์นะครับท่านผู้ชมจะเกี่ยวด้วยเนื้อหมูนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ผมก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามฝากกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องของผมครับโอเคครับผม สำหรับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะไปหา ตามหนองน้ำที่เราคิดว่าน่าจะมีปลาไหลนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะไปหารูมันนะครับ ถ้าเราเจอแล้วเรา ก็จะใส่นะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนองน้ำครับผม ไปครับลุยครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ เราก็มาเจอหนองน้ำที่เราคิดว่าน่าจะมีปลาไหลแล้วนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอรูแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับน่าจะมีตัวนะครับท่านผู้ชม ครับนี่ก็จะเป็น เนื้อหมูนะท่านผู้ชม แล้วก็ ดวงเบ็ด เนื้อหมูเกี่ยวดวงเบ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมดวงเบ็ดผมใช้อยู่ที่เบอร์10นะครับสาย ลีด80 ปอนด์นะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งเหยื่อให้ปลาไหลกันครับ โอเคครับผม ตรงนี้ก็เห็นอยู่แค่รูเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปหา ที่ใหม่นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาเจออีกหมายหนึ่งแล้วครับนี่ครับผมสภาพหมายนะครับ จะไม่รู้ว่าจะมีรูหรือเปล่านะครับ จะมีปลาไหลหรือเปล่านะครับ นี่ครับ โหแดดร้อนมากนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาดูรูปลาไหลกันครับ น้ำก็ลึกครับ หมายที่มันดีๆก็มีคนมาหาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมลอยก็มาหาไปโอ้โหเต็มเลยครับ น่าจะใช่ครับรูนี้ นี่ผมน่าจะใช่ครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นรูน่าจะเป็นรูอะไรครับ โอเคนะท่านผู้ชม เราจะใส่ไว้หลังนี้เป็นหลังที่สองครับ หายากมากครับรูมัน มีรอยคนมาหาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรูที่สามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะใส่ไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มา ส่งไปให้อะไรครับนี่ครับ โอเคครับผมหลังที่3ครับ หลังที่4ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป หารูต่อไปกันครับ คุณผู้ชมครับ ผมเดินดูอยู่นะครับตอนแรกผมเห็นปลาไหลมันลากไอ้ โอ้โหผมเห็นมันลากนะท่านผู้ชมผมยืนอยู่ไกลๆเห็นมันลากโฟมวิ่งเลยนะครับ โอ้ตึงเปี้ยเลยครับ น่าจะโดนนะท่านผู้ชม วิ่งมานี่ครับ วิ่งมานี่ครับ มาดิ อึ๊บโอ้ย สู้ดีครับตัวนี้ครับ มาดิโอ้ยตัวแค่นี้ เงียบได้ครับ โอ้โหสู้โคตรดีครับตัวนี้แรงดีครับ โอเคครับมันมาครับ1ตัวแล้วครับผม โอเคนะท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ สำหรับ ไม้นี้นะครับเราก็ใส่ไว้ทั้งหมด4หลังนะครับท่านผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ1หลัง2หลัง3หลังอยู่ติดกันตรงนู้นครับเพราะหลังนี้หลังที่4ครับแต่ว่าหลังที่ได้ตัวนะผมใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวอีกนะครับปลาไหลรูนึงผมว่ามันน่าจะมีหลายตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปหา แอ่งน้ำต่อไปที่เราคิดว่าจะมีปลาไหลนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผม โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับหมายตรงนี้นะครับเราใส่ไว้ทั้งหมด7หลังนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวที่ไม่ได้ถ่ายตอนใส่ก็คือว่ากล้อง มันร้อนนะครับท่านผู้ชมแล้วมันตัดไปเองนะครับแบบมันเตือนว่าโทรศัพท์ร้อนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันทีเดียวเลยตอนมายามนะครับท่านผู้ชมตอนมาดูนะครับ ว่ามันสิหมานมั้งครับผมโอเคครับเดี๋ยว เขาสิไปยามกันก่อนหลังแรกนะครับที่เขาใส่ไว้หลังแรกเลยมั้งครับที่เขาใส่ไว้เลยครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเขาไปยามกันครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูหลังแรกกันก่อนนะครับก่อนที่จะปิดกล้องนะครับ โอ้ยอยู่ดีๆฝนก็จะตกนะครับ ตกแล้วนะครับตอนนี้มันรินแล้วนะครับ เราจะไปดูหลังแรกกันก่อนครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปดูครับ โอ้โห นะครับ ก็ไม่น่าจะมีตัวนะท่านผู้ชม ไม่ได้นะครับหลังแรกครับผมแห้วนะครับครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาถึงจุดที่2ครับที่เราใส่ไว้นะครับจุดแรกที่เราใส่นะครับไม่ได้ตัวนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่2แล้วนะครับผม โอเคครับมาดูหลังนี้ครับได้ตัวหรือเปล่านะครับนี่ครับ เฮ้ย มีตัวท่านผู้ชม มีตัวครับมีตัวครับ นี่มาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับ ได้แล้วผม ตัวที่สองนะครับหมายนี้ครับผมหมายที่สองก็ได้สองตัวนะครับ อันนี้หลังที่ได้ตัวไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูครับจะได้ตัวอีกหรือเปล่าครับ เฮ้ยมีตัวครับมีตัว มีตัวครับมีตัวครับ อันนี้ตัวที่สอง นะครับโอ้โหนี่ครับ ใส่กำลังงามครับผม โอ้หลังนี้ได้ สองตัวแล้ว เหมือนจะ เงียบนะครับ ผม หลังนี้เหมือนลากเว้ย เฮ้ย มีตัวครับ ตัวท่านผู้ชม มีตัวครับผม ฝนก็ตกครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลย ไหนวะ ได้หรือเปล่าอ้าวหลุดโอ้เซ็งเลยพี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวหลังนี้ น่าจะไม่มีตัวนะครับ เอ้า มีตัวเฉยครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ครับหลัง <laughs> มีตัวครับหลังนี้ตรงนี้ได้3ตัวนะท่านผู้ชมนี่ครับผม กินทั้ง4หลังเลยนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผมฝนตกครับผมผมต้องปิดกล้องเดี๋ยวเราจะไปรวมยอดกันทีเดียวที่บ้านเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ฝนตกนะท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นช็อตสวยๆนะครับท่านผู้ชมจะเห็นโฟมไหมครับตรงนั้นครับนะครับ ตามจริงอ่ะผมใส่ ปลาไหลผมใส่ข้างๆกับขอบนะท่านผู้ชมดูมันลอยออกมาตรงกลางนะครับแสดงว่ามีตัวปลาไหลแน่ครับท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้ฝนตกนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นช็อตสวยๆนะครับแต่ว่า ฟ้ามันร้องด้วยนะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลงไปดูนะท่านผู้ชมเห็นไหมขยื่นแล้วขยื่นแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปรวมยอดที่บ้านนะครับฝนตกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านเช่าแล้วนะครับผมเช่าบ้านเขาอยู่นะครับผมซึ่งผมทำงานโรงงานอยู่นะครับตอนนี้ ก็อยู่ที่บ้านเช่าฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าตรงที่เรา ใส่ปลาไหลอ่ะตรงที่เราใส่ปลาไหลกันฝนตกนะท่านผู้ชมโอเคครับ ก็ เปียกหมดเลยนะครับผมไปดูผลงานนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นผลงานนะครับนี่ครับผม ผลงานที่เราได้ในวันนี้นะครับ ก็ได้มา7ตัวนะครับ เสียดายครับท่านผู้ชมไม่เห็นช็อตสวยๆนะครับเห็นช็อตตอนที่ผม เย่กับปลาไหลนะครับท่านผู้ชมตอนฝนมันตกนะครับเสียดายครับตรงนี้ฝนมันตกกับไม้สุดท้ายอ่ะ ได้ไซส์ใหญ่มา2ตัวนะครับไซส์กำลังสวยๆส2ตัวครับ โอเคครับผม ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชม ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็ จะ6 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สนุกครับผม ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ คลิปนี้ครับผมก็ มือใหม่ครับเพิ่งหัด ใส่ปลาไหลนะครับ ก็ศึกษามาจากใน YouTube นะครับ โอเคครับผมก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ได้มา7ตัวนะครับท่านผู้ชมก็พอได้ผัดเผ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ จากกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดถูกใจ กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ